นะคะ มีภาพป้าเปิ้ลอุ้มเจ้าโปโกะด้วยใช่ไหมคะ รวมไปถึงการดูแลรักษาสุขภาพของสัตว์เลี้ยงนะคะให้สมบูรณ์และแข็งแรง โดยมีหลักในการปฏิบัติดังนี้ รวมไปถึงการดูแลรักษาสุขภาพของสัตว์เลี้ยง ให้สมบูรณ์และแข็งแรง โดยมีหลักในการปฏิบัติดังนี้ เลี้ยงเขาก็ต้องดูแลเขานะคะให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เวลาถูกฝนนะคะตัวเปียกเจ้าของควรจะหาผ้าเอาไว้เช็ดตัวเขานะคะ เวลามีเห็บมีหมัดก็ต้องรักษา ทีนี้หลักในการปฏิบัตินะคะต่อสัตว์เลี้ยงของเรานะคะมีอยู่4ข้อ ข้อที่1นักเรียนย่อได้นะคะข้อ1ก่อนจะเลี้ยงสัตว์เราต้องคัดเลือกพันธุ์สัตว์ที่มีลักษณะรูปร่างดี ให้ผลผลิตมากถ้าเป็นประเภท ไก่หรือเป็ดนะคะ ให้ผลผลิตมาก ทนทานต่อโรคภัยและเหมาะสมกับท้องถิ่น สัตว์ที่เลี้ยงต้องดูด้วยว่าเขาชอบอากาศแบบไหนนะคะ เราไม่สามารถให้สัตว์ทุกชนิดมาอยู่ทุกพื้นที่ได้ อย่างเช่นเจ้าหลินปิงนะลูกหลินปิง หมีหลินปิงมาอยู่ภาคกลางได้ไหมคะ ภาคใต้ได้ไหมลูก ไม่ได้เพราะอะไรลูก หมีแพนด้าชอบอากาศเย็นๆนะคะประเทศจีนกับเชียงใหม่นั้นอากาศใกล้เคียงกันแต่ก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิให้เย็นมากขึ้นนะคะ กว่าปกติ หลักในการเลี้ยงข้อที่1คัดเลือกพันธุ์สัตว์ที่มีลักษณะรูปร่างดีให้ผลผลิตมากทนทานต่อโรคภัยและเหมาะสมกับท้องถิ่น ข้อที่2ให้น้ำและอาหาร ขออภัยนะคะขอแก้ไขนะคะ ค่ะข้อ2ให้น้ำและอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ตามที่สัตว์ต้องการเช่นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุไขมันคาร์โบไฮเดรตเป็นต้นก็เหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะคนเราต้องการสารอาหารอย่างไรสัตว์เลี้ยงก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้น้ำและอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ตามที่สัตว์ต้องการเช่น อาหารประเภทโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ ไขมัน คาร์โบไฮเดรตเป็นต้น ถ้าเราให้อาหารดีๆนะคะสัตว์เลี้ยงของเราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายเจริญเติบโต ต่อไปข้อที่3จัดที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับสัตว์แต่ละชนิด โดยควรจัดให้มั่นคงแข็งแรงกันแดดกันฝนได้ดีมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่ที่ห้องคุณครูไม่ได้จัดให้มันอยู่ลูกมันแอบมาอยู่เองนะคะ ครูเลยเก็บภาพเอาไว้ลูก รู้สึกวันนั้นจะมีฝนตกหนัก เจ้าแมวตัวนี้แอบย่องเข้ามานอน นักเรียนต้องดูนะคะถ้าสัตว์เลี้ยงมาอยู่ที่นอนที่หมอนของนักเรียนนักเรียนจะต้องรักษาความสะอาด โดยเฉพาะขน นะคะ ขนของแมวของสุนัขเนี่ยทำให้เราเป็นโรค หอบหืดได้เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ นะคะเราต้องรักษาความสะอาดถอดซักทันทีนะคะ และที่สัตว์ที่ ตัวเขา อาจจะมีพยาธิ ใช่ไหมคะ มีพยาธิติดอยู่ แต่บางคนก็รักมากเลี้ยงแบบเอ็นดูมาก เอาไว้บนที่นอนอย่างนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บเห็นไหมลูกบางคนคุณครูดูข่าว เขาไม่รังเกียจเลยที่สุนัขหรือแมวของเขา เลียปากเขาแต่ดูแล้วไม่น่าทำลูกอาจจะเกิดเชื้อโรค กับเจ้าของได้นะคะ เหลือบันทึกอีก2สไลด์นะคะต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่4มันสำรวจ ตรวจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงอยู่เสมอ และนำสัตว์ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามกำหนดเวลา มันสำรวจและตรวจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงอยู่เสมอ และนำสัตว์ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามกำหนดเวลา เป็นต้องสังเกตดูว่าเขามีอาการซึมเศร้าหรือเปล่าเจ็บป่วยอย่างไร ทำไมไม่กินอาหารนะคะต้องคอยสังเกตด้วย โรคที่น่ากลัวมากคือโรคอะไรคะนักเรียน โรคพิษสุนัขบ้านะคะเพราะว่ามีอันตรายถึงกับคนได้นะคะต้องฉีดวัคซีน ทุกๆ6เดือนใช่ไหมคะ เพื่อให้สัตว์นั้นมีภูมิคุ้มกันโรคนะคะที่ฉีดวัคซีน เพื่อให้สัตว์มีภูมิคุ้มกันโรคและสามารถทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาในตัวสัตว์ได้ เพื่อให้สัตว์มีภูมิคุ้มกันโรค และสามารถทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาในตัวสัตว์ได้ เป็นสไลด์สุดท้ายที่ให้จดนะคะต่อไปสไลด์ต่อไปคุณครูจะให้เป็นแบบฝึกหัด นะคะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะมีอยู่5ข้อให้ทำลงในสมุดเลยนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้เนื้อหาที่ให้จดนะคะจบแค่นี้ เหลือเวลา 20 นาทีนะคะ ลงมือทำนะคะกิจกรรม นักเรียนจดต่อลงในสมุดนะคะเพื่อตอบคำถาม